อ๋อเห็นท่านปลัดท่านเป็นผู้มีอำนาจในการเซ็น ได้เซ็นเรียบร้อยแล้วครับ มาช่วยราชการสำนักปลัด ยังครับยังไม่ได้กำหนด พอดี มันก็จะใกล้ช่วงยกย้ายอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เอามาช่วยราชการก่อนแล้วจะได้ให้ทางรองหนึ่งเนี่ยเขาสามารถดำเนินการในการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนมีความสุข ได้รับการเงินช่วยเหลือให้ได้เต็มที่ อะไรนะ ไม่ละครับเพราะว่ารองหนึ่งเขาดูแลแล้วก็ให้ผู้ตรวจราชการเขต14ซึ่งเขาดูแลจังหวัดเหล่านี้อยู่แล้วไปกำกับดูแลอีกที ก็คง สามารถเอาเงินทองต่างๆที่มีอยู่ถึงพี่น้องประชาชนให้เร็วที่สุดเพราะว่าก็เป็นการ ประสบภัยแบบที่ควรจะต้องเร่งดำเนินการและดูแล ยังเลยครับมาถึงก็เพิ่งเมื่อเช้าเพิ่งได้ข้อมูลชัดเจนที่เราเองเราเป็นไม่เข้าใจตั้งแต่เมื่อวาน ที่ได้รับการแล้วก็ได้ทางหลายท่านก็ได้ไปสรุปมาท่านอธิบดี ที่เกี่ยวข้องในงานก็ไปสรุปมาให้ทราบแล้วก็พบว่ามันก็เป็นความจริงอันนั้นก็คือตอนที่ มีสสพรรคการเมืองหนึ่งถาม ว่าที่นี่ไม่ได้เงินเราก็สงสัยอยู่เราก็ ท่านรัฐมนตรีธีรรัตน์ก็โทรศัพท์ถามซึ่งท่านก็บอกว่าท่านได้จ่ายเรียบร้อยแต่พอผลออกมาเมื่อวานนี้มันเหลือ ก็เราก็แปลกใจเราขยายเงินให้10 ล้านแล้วก็ทำไมถึงออกมาตัวเลขน้อยซึ่งมันควรจะดูแลอันนี้จึงเข้าใจว่านี่คือเสียงบ่นที่พี่น้องประชาชนรู้สึกนะครับก็ยังไม่เข้าใจเหตุผลท่านเหมือนกันแต่ว่าก็ตอนนี้ยังไงก็ตามก็ดึงเข้ามาเป็น ช่วยราชการที่สำนักปลัดก่อนแล้วก็ทุกอย่างก็ดำเนินการไปเพื่อไม่ให้สะดุดให้พี่น้องประชาชนได้รับเงินส่วนที่เราได้ขยายวงเงินไปแล้วแล้วไปดูแลเขาเพราะที่นี่ก็มี ส่วนที่เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ ใช้ไปก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่มันก็ต้องให้ทั่วถึงแล้วเงินที่มีอยู่ทั่วถึงทำไมไม่ให้ จะเก็บเอาไว้อย่างไรไม่เข้าใจก็ต้องไปว่ากัน เรื่องอื่นนะครับ
ค่ะเรื่องงบเยียวยา เจ้าหน้าที่ที่บัตรผู้เสียชีวิตในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีการสะท้อนมาว่าได้ไม่ทั่วถึงกับความ ในกัมพูชา
ก็เดี๋ยวก็ให้ส่วนที่เกี่ยวข้องไปดูเรื่องนี้ต่อกันละกันแต่ว่าที่ทำเฉพาะหน้าเนี่ยมันเป็นเรื่องขวัญกำลังใจของคนที่กำลังรบจริงๆแล้วก็กำลังเผชิญกับศึก จากภายนอกที่จะกระทบกับอธิปไตยของชาตินะครับก็อันนี้ก็เป็นการเยียวยาเฉพาะกรณีไม่ได้ให้ทั้งหมดนะครับ
พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังมีการรื้อ เขาบอกว่ามันไม่สอดคล้องกับกฎหมาย
ก็เดี๋ยวให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องไปพิจารณา โอเคครับมีเรื่องอื่นไหมครับ เรื่องอะไรนะครับ ตะกี้ได้ชี้แจงไปแล้วนี่ ตะกี้ได้พูดไปแล้วว่ากฎหมายในเรื่องนี้มันมีมาตั้งแต่ปี 2501 มาจนถึงปัจจุบันก็ 68 ปี 67 ปีนะครับแล้วก็ขณะนี้มันมีความต้องการในเรื่องที่ยกระดับให้โป๊กเกอร์เป็นกีฬาแข่งขันระดับนานาชาติเมื่อมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็คงต้องแก้กฎหมายให้มันสอดรับกัน ในขณะที่ขณะนี้กำลังจะต้องไปดำเนินการนะครับเพื่อจะมีการแข่งขันมีการดำเนินการในเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเฉพาะหน้าเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าจะยกเว้นรายเดียวนะครับให้ไปก่อนแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่อง การใช้วิธีปฏิบัติไม่เหมือนกันก็เลยใช้กันยกเลิกเลยยกเลิกเพื่อให้ปฏิบัติได้ในขณะเดียวกันได้ตั้งกรรมการมาดูแลแต่การยกเลิกเลยนี้ไม่ได้หมายความว่าอิสระเหมือนอย่างที่ไปร้องเปล่ากันไม่ใช่การอิสระไม่ใช่ปล่อยให้มีการพนัน เขายังต้องขออนุญาตเช่นเดิมแล้วก็มันก็ทำให้ผู้อนุญาตเนี่ยได้พิจารณารายละเอียดแล้วก็ให้อนุญาตได้เพราะฉะนั้นเขาต้องขอผ่านจังหวัดมาสำหรับต่างจังหวัดแล้วก็มาอยู่ในมืออธิบดีปกครองเซ็นอนุมัติแล้วก็ยังไปอยู่ที่ท่านปลัดกระทรวงต้องดูแลเพราะฉะนั้นเรื่องการดูแลก็ยังเข้มงวดเหมือนเดิมนะครับอย่าเอาประเด็นอะไรที่จะแก้ปัญหาประเทศเนี่ยเอามาแล้วก็ขยายความเป็นเรื่องอื่นอันนี้ขอความกรุณานะครับ จะวันไหนมันก็ไม่มีปัญหานะครับท่าน หยุด30 31ก็ทำได้เลย1ก็ทำได้เลยกรณีนี้ที่ทำก็เป็นการแก้ปัญหาที่กำลังจะเกิดอย่าไปมองว่าผมไปเอื้อประโยชน์อะไรนะครับ ไม่เกี่ยวกับเอื้อประโยชน์ครับเป็นการแก้ปัญหาให้ประเทศกำลังดำเนินการให้มันเป็นไปตามที่สมาคมกีฬาเขาต้องการนะครับโอเคครับปัญหาอื่นครับ
เรื่องของกระโดงนะคะชาวบ้าน
เขากระโดงทำไมครับ
ในพื้นที่เขานะคะมีความคัดค้านการ
ก็ผมคิดว่าเราแก้ปัญหาตามหลักกฎหมายเพราะเราปกครองด้วยระบบกฎหมายแต่เมื่อท่านรู้สึกว่าท่านถูกร้อนสิทธิ์ ท่านก็สามารถที่จะร้องขอกระบวนการยุติธรรมได้เลยเราไม่ได้ปฏิเสธถ้าเราทำตรงนั้นไม่ถูกต้องจะแก้ปัญหาก็ว่ากันต่อไปแต่ขณะนี้เมื่อศาลฎีกาเรากำลังปฏิบัติการศาลฎีกาศาลฎีกายืนยันว่าอันนี้เป็นที่ดินของรัฐ เมื่อเป็นที่ดินของรัฐและเป็นตั้งแต่ต้นเราก็ปฏิบัติการนะครับเพราะนั้นการยกเลิกเนี่ยเป็นไปตามกฎหมาย อย่างแท้จริงทั้งหมดส่วนท่านที่รู้สึกว่าไม่ได้ความเป็นธรรมท่านสามารถเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้เราไม่ได้ปิดกั้นสิทธิ์นะครับ
การ
ก็ขณะนี้ผมได้ดำเนินการไปตามหลักเกณฑ์ให้หลักการไปแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงตัวอธิบดีก็อาจจะต้องรออธิบดีคนใหม่ ซึ่งกำลังจะเข้ามาดำเนินการอยู่ ผมไม่ได้แทรกแซงกระบวนการได้บอกไปแล้วว่า ก็ถ้าได้ตัดสินใจไปตามอำนาจศาลที่มีอยู่ ผู้มีอำนาจหน้าที่ก็ต้องปฏิบัติ ใครไม่ปฏิบัติก็โดนมาตรา 157 คือละเว้นการปฏิบัติ รายละเอียดไม่ตอบครับ ไปถามกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเอา ขอบคุณนะครับ ขอบพระคุณครับ